สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้มีจังหวะชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักแรกนี้คุณได้ไพ่พระรามแผงสอนได้ไพ่หนุมานและได้ไพ่พระศิวะบ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้คุณกำลังมีโอกาสที่จะได้เดินทางเปลี่ยนงานหรือคุณมีโครงการใหม่ๆหรือมีเป้าหมายใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานซึ่งคุณนั้นมีความต้องการที่จะไปให้ถึงในจุดนั้นให้ได้หรือพยายามทำในเป้าหมายใหม่ๆให้ประสบความสำเร็จช่วงนี้คุณอาจจะต้องวิ่งงานวุ่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นเพราะงานเก่าหรือโครงการใหม่ๆหรืองานใหม่ๆที่คุณนั้นได้รับมอบหมายอาจจะทำให้คุณวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานสักเล็กน้อยต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์สักนิดหนึ่งนะครับการงานเยอะก็อาจจะทำให้อารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์หงุดหงิดง่ายอย่าพยายามที่จะใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยการงานของคุณเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเสียหายได้อีกส่วนหนึ่งอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎระมัดระวังถึงเจ้านายผู้บังคับบัญชาในช่วงนี้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีคุณอาจจะถูกจับตามองจากเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานหากคุณทำงานผิดพลาดหรือทำงานไม่ถูกใจอาจจะทำให้เขาโกรธหรือโมโหหรือตัดสินคุณด้วยอารมณ์โดยที่ไม่ใช้เหตุผลมากเพียงพอก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้พยายามทำในสิ่งที่คุณนั้นรับผิดชอบอยู่ให้ดีอย่าพยายามทำอะไรมากเกินไปมีโครงการใหม่ๆมีงานใหม่ๆก็ค่อยๆดำเนินไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับอย่ารีบร้อนจนเกินไปและพยายามใช้สติมากกว่าเหตุผลการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีและถ้าหากผลงานคุณดีเจ้านายผู้บังคับบัญชาก็จะเห็นความเก่งกล้าสามารถหรือมีทักษะในการทำงานที่ดีของคุณอาจจะได้มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสำหรับคุณได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ครับสำหรับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้คุณได้ไพ่พญาสุครีพได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณได้ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยบ่งบอกได้ว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะทำงานหาเงินต้นข้างตัวเป็นเกลียวเลยทีเดียวนะครับแต่ตัวคุณนั้นก็จะมีความสามารถที่จะหาเงินหาทองได้ไม่หยุดไม่หย่อนเช่นเดียวกันคุณมีโอกาสที่จะทำงานกับคนใกล้ชิดกับคนในครอบครัวหรือมีโอกาสที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันกับคนเก่งๆที่คนอาจจะเข้าไปในรู้จักกับคนหมู่มากที่จะทำให้เพิ่มทักษะความรู้ความสามารถของคุณในการหาช่องทางต่างๆมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนชี้ช่องทางทำให้คุณนั้นมีโชคลาภทางด้านการเงินหรือมีช่องทางเกี่ยวกับการหาเงินเป็นอย่างดีรวมทั้งช่วงนี้คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งมีการตรวจสอบในเรื่องของการเงินมี โอกาสที่จะหาช่องทางเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือรายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงจังหวะเวลาเดียวกันนี้เนี่ยการเงินของคุณนั้นอาจจะต้องขอคำปรึกษาจากคนใกล้ตัวจะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างทำให้คุณนั้นมีความรู้ความสามารถหรือมีความคิดในการที่จะทำมาหากินหรือสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเพิ่มได้อย่างแน่นอนนะครับก็ถือได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ความขยันและความตั้งใจของคุณนั้นจะก่อให้เกิดรายได้กับคุณอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้คุณได้ไพ่กามเทพได้พระอรุณเทพบุตรและได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบนะครับสำหรับคนโสดนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้เจอเจอหรือมีโอกาสที่จะได้รับคำแนะนำจากคนรอบข้างให้กับคนใหม่ๆทำให้คุณนั้นอาจจะทำความรู้จักอาจจะมีการเดินทางไปรู้จักกับคนต่างบ้านต่างเมืองต่างถิ่นต่างแดนก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้คุณนั้นอาจจะเริ่มมีความรักใหม่ๆในช่วงจังหวะเวลานี้สำหรับคนมีครอบครัวแล้วช่วงนี้อาจจะค่อนข้างที่จะมีการเดินทางร่วมกันบ้างอาจจะมีการสังสรรค์ภายในครอบครัวบ้างแต่ก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเข้ามาทำให้หงุดหงิดใจหรือมีปากเสียงกันเหมือนลิ้นกับฟันแต่ก็ไม่หนักหนาสาหัสอะไรนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่าพยายามมองข้ามกันไปครับพยายามดูแต่ในจุดที่สำคัญพยายามเดินทางท่องเที่ยวไปมาหาสู่กันกับคนในครอบครัวกับคนรักไปไหนมาไหนด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันบ้างความรักความอบอุ่นของคุณในช่วงนี้ก็จะกลับมาดีดังเดิมได้อย่างแน่นอนและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้ครับ